จากดวงดาวสู่เรือดำน้ำและโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ธาตุเล็กๆที่เกิดจากการระเบิดของดวงดาวเมื่อพันล้านปีที่แล้ว วันนี้กลายเป็นพลังงานเงียบที่ขับเคลื่อนเรือดำน้ำใต้ห้วงทะเลลึก และส่องสว่างให้เมืองทั้งเมืองบนผืนแผ่นดิน เรื่องราวจากจักรวาลอันไกลโพ้น สู่ชีวิตประจำวันของเราทุกคนกำลังจะเริ่มขึ้น ครั้งหนึ่งในห้วงอวกาศที่มืดมิด ดวงดาวยักษ์หายใจเฮือกสุดท้ายก่อนระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาเปลวแสงพุ่งกระจายสสารล่องลอยข้ามจักรวาลธาตุหนักอย่างทองคำและ uranium ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ พวกมันต้องการพลังงานระดับมหึมา จากการชนกันของดาวนิวตรอนหรือการตายของดวงดาวยักษ์ใหญ่ซูเปอร์โนวาคือเตาหลอมจักรวาลที่สร้างเชื้อเพลิงแห่งอนาคต ฝุ่นดาวเหล่านี้เดินทางข้ามกาลเวลา จนมารวมตัวเป็นดาวเคราะห์สีฟ้าที่เราเรียกว่า โลก เมื่อโลกถือกำเนิดธาตุมหัศจรรย์เหล่านี้ถูกฝังลึกในหินหนืด บางส่วนค่อยๆโผล่ขึ้นมาใกล้ผิวดินรอวันที่มนุษย์จะค้นพบและเรียนรู้ว่า uranium คือธาตุที่แตกต่างเมื่อมันแตกตัวมันจะปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา ในศตวรรษที่ 20 มนุษย์ไม่เพียงแต่ใช้ uranium สร้างอาวุธทำลายล้าง แต่ยังเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังนี้ให้เป็นประโยชน์ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดกระทัดรัด กลายเป็นหัวใจของเรือดำน้ำยุคใหม่ เรือเหล็กยักษ์เหล่านี้สามารถแล่นอยู่ใต้น้ำได้เป็นสิบสิบปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงแม้แต่ครั้งเดียว ภายในเรือดำน้ำนิวเคลียร์เป็นโลกแห่งเทคโนโลยีที่ซับซ้อน อะตอม uranium ถูกควบคุมให้แตกตัวอย่างช้าๆ ความร้อนที่เกิดขึ้นเปลี่ยนน้ำเป็นไอ ไอน้ำหมุนกังหันขนาดใหญ่และกังหันขับเคลื่อนใบพัดของเรือ ทำให้เรือดำน้ำหนักหลายพันตันเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบงัน ลึกลงไปในห้วงมหาสมุทรเป็นปีแล้วปีเล่า เทคโนโลยีเดียวกันนี้ไม่นานก็ถูกยกขึ้นจากท้องทะเลมาสู่แผ่นดิน เพื่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ความร้อนจากการแตกตัวของอะตอมที่เคยขับเคลื่อนเรือดำน้ำ ตอนนี้สร้างไฟฟ้าให้กับเมืองใหญ่นับล้านคน หลักการเดียวกันแต่ขนาดที่ใหญ่กว่าและผลประโยชน์ที่กว้างขวางกว่า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เหล่านี้ทำงานเหมือนหัวใจของเรือดำน้ำ ความร้อนจาก uranium เปลี่ยนน้ำเป็นไอ ไอน้ำหมุนกังหันไฟฟ้าขนาดมหึมา และผลิตกระแสไฟฟ้าที่ส่องสว่างบ้านเรือน อาคารสูงและหน้าจอที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ จากการตายของดวงดาวในอดีตอันไกลโพ้น สู่พลังงานที่ขับเคลื่อนเรือดำน้ำในทะเลลึก และโรงไฟฟ้าที่ส่องสว่างเมืองใหญ่ uranium คือสายใยล่องหนที่เชื่อมโยงจักรวาลอันกว้างใหญ่ เข้ากับชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้ ทุกครั้งที่เราเปิดสวิตช์ไฟหรือเมื่อเรือดำน้ำแล่นผ่านใต้มหาสมุทร เราใช้พลังงานที่เกิดจากการตายของดวงดาว พลังงานที่เดินทางมาหาเราข้ามกาลเวลานับพันล้านปี เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมสมัยใหม่ นี่คือเรื่องราวที่ยังคงดำเนินต่อไป จากดวงดาวสู่เรือดำน้ำและโรงไฟฟ้าเรื่องจริงที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตของเราเข้าด้วยกัน
ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามและรับชมคลิปขอบคุณครับ